ผัดผักกินกับป่นพี่น้อง หมูใส่นำจักหน่อยกัน ผัดผักกินกับป่นจ้า ผักกาดน้อยพี่น้องเอ้ย เต็มกระคุน้อยเลยพี่น้อง ผักกาดขาว ผัดเบิดต้นเลย เอาเครื่องปรุงใส่พร้อมเลย ผัดหมูให้มันสุกๆก่อน ผัดแต่มันก็ได้ดอกว่าแต่ว่ามีหมูอยู่หน่อยหนึ่ง ก็เลยเอาใส่ ผัดแต่น้ำมันหอยที่ก็ได้ผักกาดก็ได้ เฮ็ดพอมันเป็นแลงเป็นงายพี่น้องเอ้ย ยามเช้ามาหลานไปโรงเรียนแล้วก็ ยังผู้ใหญ่พี่น้อง ยายผัดเป็นกระคุเลย เห็นไหมเต็มกระคุแล้วเอาอิหยังเครื่องใส่น้ำเรียบร้อยแล้วเทลงไปเลย นี่ ล้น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  ลงคนเพิ่นน่ะ ตาเราเป็น นั่นเราบ่ค่อยกินผักสดก็เลยผัดให้เรา กินกับป่นหมูย่ายกับม่วน สดๆเลยแล้ว บ่กล้าเร่งไฟแฮงดอก หัวแก๊สอันนี้มันเร่งไฟแฮงบ่ได้หอนโวกโวกโลด ก็เลยบ่กล้าย้าน พอมันยุบลงก็เอา บ่ได้ผัดให้มันนั่นคักดอก ใส่น้ำมันหอยเข้าไปแล้วจบโลด ผัดกินกับป่นซื่อๆ พี่น้องจ้า ผักเพราะมันผัด ผักมันสลบจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้า พี่น้องจ้า